สวัสดีนะครับ ก็มาพบกับ Channel พิกหาพ่องนั่นเองครับ แต่อันนี้จะเป็นโปรเจกต์ใหม่ฮะ ก็คือผมจะทำโปรเจกต์ League of Trick นี่เองฮะ เป็นสอนการ เล่นแบบ skill play pro player ทั้งหลายฮะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มตัว Lee Sin ฮะ ก็โปรเจกต์อย่างที่ว่าก็คือเวลาคุณจะใช้สกิลอะไรในการทำคอมโบแบบรวดเร็วฮะ แล้วก็มาดูกันเลยฮะอย่างแรกเลยเราก็สามารถ ทำเหมือนพวก pro player ทั้งหลายที่เราก็รู้จักกันดีว่า Insect หรือ Insect Move เราก็ทำคอมโบนี้ครับ ก็คือเราแปะสกิล Q ไป แล้วก็กดไปหาตัวเขาฮะ แล้วก็ แฟดเตะไปกลับหลังฮะ ก็ง่ายๆฮะ ก็กด Q บวก ด้วย R แล้วก็แฟดไปด้านหลังของเขาฮะ แบบรวดเร็วเลยฮะ ไปก็จะเป็นลำดับที่ 2 ในการใช้ Insect Move นะฮะ ก็คุณก็แปะ Sonic Wave ครับ สกิล Q เข้าไปฮะ แล้วคุณก็กด Q แล้วก็บวกเกาะวอลแล้วก็เตะไปด้านหลังนี่เองฮะ เป็นลำดับที่ 3 ในการที่จะแปะ Sonic Wave แล้วคุณก็เข้าไปเกาะวอร์ดแล้วก็เตะไปด้านหลัง นะครับ ก็วิธีทำง่ายๆก็คือ คุณก็ทำงี้ฮะ เวลาคุณแปะ Sonic Wave ไป คุณก็เกาะวอร์ดเพื่อทำจังหวะในแบบ ในการไล่ kill fight ฮะ ต่อไปก็จะเป็น trick อีกอันนึงนะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่น Insect Move แบบตัวพ่อตัวแม่ฮะ ก็กดสกิลไปหา minion เกาะวอลแล้วก็เตะกลับหลัง อย่างนี้นี่เองฮะ เป็นอีกวิธีหนึ่งฮะ ก็สามารถทำได้หลายคนฮะ ก็โดยการกด Q แล้วก็แฟดเตะกลับหลังแล้วก็ กด Q อีกทีหนึ่งฮะ ได้ละแล้วก็ตายไปเถอะ มาเปิดไมค์ต่อ แล้วเหลืออีกวิธีไปแล้วสำหรับ trick ของ Lee Sin นั่นเองฮะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับ หรือใครอยากจะติดตามคลิปวิดีโอต่อๆไปก็กด Subscribe มาได้เลยนะครับ ต่อไป Channel พิงหาพ่องก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ